ก็สวัสดีชาว One Punch Man The Strongest ด้วยนะ วันนี้อยู่กับผม BACK007Xz เช่นเคย วันนี้เรามาในเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์เจ็ด กับราคาเพียง หนึ่งพัน บาท เวลตัวละครอยู่ที่ เก้าสิบหก กรอบรูป รูปโปรไฟล์ประมาณนี้ กรอบรูป ตาประมาณนี้ครับ แล้วก็รูปร่าง มีเมทัลเบส แล้วก็ไซตามะด้วยนะ ไปดูที่อันดับพลัง อันดับพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ พลังรวมอยู่ที่ เก้าสิบหก ล้าน ผ่านด่าน หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ตัวละครสุดเก่ง หนึ่งร้อยสามสิบสี่ กิลอันดับที่สี่ หนึ่งพัน บาท คุ้มหรือไม่ ไปดูกันครับ ตัวละคร
まだ不快だが、死んで構わない。
ราชาทะเลลึก สีดาวเหลืองและสีดาวม่วง อาวุธสามดาวนะ อันนี้อัพได้อีกนะ น่าจะตันละ นี่ครับ ตันแล้วนะ อันนี้ อุปกรณ์ประมาณนี้เลย มีสีแดงหนึ่งชิ้น การ์ดบัฟ เพิ่มโจมตี ต่อด้วยอัศวินจักรกล สีดาวเหลืองและสีดาวม่วง
ヒーロー業界は
อาวุธสองดาวนะ อุปกรณ์ประมาณนี้ การ์ดบัฟ แล้วก็
俺に聞け。
อะตอมิกครับสุดเท่เลยตัวนี้
俺は強者しか認めねえ。
อาวุธสองดาว อุปกรณ์ประมาณนี้ แล้วก็การ์ดบัฟ
この俺にでかい態度さえ取らなければ
ตัวต่อไปโซนิกครับ ใจเกเรห้าดาวเหลืองและสีดาวม่วงนะ
殺してやってもよかったんだ。
อาวุธสองดาว อุปกรณ์ประมาณนี้ การ์ดบัฟ แล้วก็
倒したらきっちり息の根を止めるまでやらない。
ฟินิกแมน ประมาณนี้เลย สองดาว แล้วก็มังสวิรัติ ตัวบัฟนะอันนี้แล้วก็แฟตร่างเดิม
俺にも普段怪人駆除の依頼が殺到
เอสเอสอาร์
暇なお前。
ไปดูที่กลยุทธ์ต่อนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ต่อด้วยรูน รูนเปิดสองหน้าคุมแฝกกับแรงบิดนะ ของของเด็ดมันอยู่ที่ตรงนี้นะ กระเป๋า ของดองอะ ตัวดำ สองร้อยสาม ใบนะครับ ตัวอัญเชิญเฉพาะอีก สามสิบหก ใบ ตัวอัพสะพาย ตัวสะพาย เจ็ดสิบสอง อันนี้สะพายอะไรอีก เก้าสิบ การ์ดอัพดาว สิบสอง ใบนะ แล้วก็มีอาวุธสามด้วง เอส เอส อาร์ ตัวดำสามารถซื้อได้อีก สามสิบหก ใบนะ เดี๋ยวเราไป พี วี พี กันให้ดูนะ อันนี้ สิบเอ็ด ล้านเลยนะ เวล หนึ่งร้อย ฝั่งผมได้เปิดก่อนนะครับ เป็นโซนิก ฝังสี่เงาครับ สองล้านหกครับ หน้ากากวานอนครับ ต่อด้วย อะตอมิก เอส เอส อาร์ บวก ล้านหกนะ ราชาทะเลครับ ต่อด้วยโซนิกฝังสีเงาครับ อะตอมิกครับ เอ้ย ราชาทะเล เป็นกลยุทธ์หน้านี้ ฟินิกแมน หงลูกไฟ ไม่เข้าเลย อะตอมิกครับ ย่อยยับในหมัดเดียว ในดาบเดียวหรือเปล่า หมัดย่อยยับในหมัดเดียวนะครับ เรียบร้อยครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวลองให้ดูอีกตัวนะ สามล้านเหรอ นี่ครับ มีราชาทะเลลึก ฝั่งผมได้เปิดก่อนเช่นเคยนะ ฝั่งสีเงาครับ โซนิก สามสิบสามล้านเก้านะ เกือบสี่ล้าน ตามด้วยครับ ราชาทะเลลึก เจ็ดแสน ฟินิกแมนหงลูกไฟครับ เก้าหมื่นนะ อะตอมิกครับ ย่อยยับในหมัดเดียว ฟันครับ โอ้โห เก้าล้านเลยนะ ราชาทะเลลึกยังไม่ไหวอะ สี่แสนเลย สี่ล้านนะ อะตอมิกฟันรัวๆครับจังหวะนี้ เกือบหกล้านนะเมื่อกี้ ราชาทะเลเลลึกต่อยครับ ติดพิษครับ น่าจะไม่เหลือซอสนะ ม้าวิ่งชนครับ สองล้านเก้าครับ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้นะ ไอ ดี นี้ขายอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท เซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์เจ็ด สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อมาได้ Facebook ดวงเฉลิมเลย เดี๋ยวให้ช่องทางการติดต่อไว้ใต้ล่างคลิป สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ดวงเฉลิมเลยนะครับ Facebook ก็จะประมาณนี้นะครับ ผู้ติดตาม เก้าร้อยห้าสิบแปด นี่นะครับ มีเครดิตอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบสี่ นะ ที่ที่มีรูปกดเป็นแบบมีเฟซบอทมาปั๊มนะ นี่ครับ หน้าตาเฟซก็ประมาณนี้